ในโลกของเวทมนต์โบราณ มีคาถาหนึ่งที่ถูกขนานนามว่า ดึงจิต ผูกใจคน ได้แม้ไม่ต้องเอ่ยคำ ใช้แล้วคนรักกลับมา คนเมตตา คนเห็นหลงไหลดังต้องมนต์
วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับวิชาคาถาสีผึ้งสายโบราณ ที่แรงที่สุด หายากที่สุด และเห็นผลจริงจากประสบการณ์จริง ฟังให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมวิชานี้ถึงถูกซ่อนไว้เฉพาะในสายครูบาเท่านั้น
วิชาบทคาถาสีผึ้งสายโบราณ เมตตามหาเสน่ห์ขั้นสูง มีจุดประสงค์ของวิชาคืออะไร ไปฟังกันครับ ใช้เรียกจิตคนรักเก่า ใช้ในการเจรจา ค้าขาย งานบริการ ใช้ดึงดูดให้คนเอ็นดู เมตตา หลงไหล ใช้เสริมราศีเสน่ห์ตัวตนให้คนอยากเข้าใกล้ พูดคุย
บทคาถาสีผึ้งสายโบราณ บทหลักสายเขมรอีสานโบราณ โอม สิวังสรนัง คัจฉามิ อิติปิโสภควา มหาเมตตา สัพพสัตตา ปิยังมะมะ นะเมตตาโมกรุณา พุทธปิยยาทายินดี
นะมะพะทะ มะอะหุ อะระหังเมตตา สัพเพชนาพหูชนา ปิยังมะมะ อิทธิฤทธิ์ครูบา ผูกใจคน ผูกใจเขาให้มารักมาหลง มาคิดถึงแต่เรา โอม มะลึกกึกกึ๋ย ปิยังมะมะ สมลือมะไล โอม สวาหะ
สวด3หรือ7จบ เป่าลงที่สีผึ้งก่อนใช้ ใช้แต่ปากหรือปลายนิ้ว ก่อนพูดกับผู้ที่อยากให้หลงรัก หรือเจรจาให้เมตตา บทเสริมปลุกพลัง เรียกจิต เรียกคนรัก ใช้คู่กัน
นะเมตตาโมสิเน พุทธปิยยา ทายินดี สรณังคัจฉามิ ผูกใจเขาให้คิดถึงเรา ให้จิตเขาผูกเรา มาลุ่มหลง นะมะพะทะปิยะมะมะ โอมจิตมนุษย์ทั้งหลายจงมาหาเรา โอมมะลึกกะกึ๋ย ใช้เป่าก่อนพกสีผึ้ง หรือเสกใส่สีผึ้งก่อนใช้งานจริง
ส่วนประกอบของสีผึ้งสายอาถรรพ์โบราณ ต้องปรุงตามตำรา ขี้ผึ้งรังป่าที่เก็บในฤกษ์ดี เช่น วันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำ ว่านสาวหลง ว่านดอกทอง ว่านช้างผสมโขลง ว่านจูงนาง
น้ำมันจันทร์ผสมหัวเชื้อพราย บางสายใช้พรายสายขาว
น้ำมันเสน่ห์เจ็ดชนิดปรุงในกะลาตาเดียว ปลุกเสกด้วยคาถาเสน่ห์ในคืนเดือนเพ็ญ โดยพระสายวิชาแท้
เรื่องราวประสบการณ์จริง สายครูบาบุญตาแห่งพนมดงรัก มีลูกศิษย์ชื่อไอ้ทูล อายุ 38 ปี เป็นคนขายของตลาดนัด เคยรักผู้หญิงคนหนึ่งมาก แต่ฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง เพราะมีแฟนใหม่
อ้ายทูลได้สีผึ้งจากครูบาบุญตา ทำจากรังผึ้ง ว่านสาวหลง บวกหัวน้ำมันพราย พร้อมบทคาถาด้านบนนี้ และคำแนะนำว่าให้สวดเป่าลงสีผึ้ง 7 วัน แล้วใช้แตะใต้คางก่อนพบเธอ
วันที่ 9 หลังจากทำครบ เธอโทรหากลางดึก ร้องไห้บอกว่า ไม่รู้เป็นอะไร คิดถึงแต่หน้าอ้าย อยากกลับมาอยู่ด้วยอีก และหลังจากนั้นไม่นานก็กลับมาอยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้
อ้ายทูลย้ำว่า เขาตั้งใจขอคืนดีอย่างมีศีลธรรม ไม่บังคับ ไม่ล่อลวง และถือศีลห้าทุกวัน ข้อปฏิบัติสำคัญในการใช้วิชาสีผึ้งให้ได้ผลสูงสุด
ตั้งจิตให้แน่วแน่ก่อนใช้ อย่าใช้เล่นหรือทดลอง สวดบทคาถาและตั้งจิตถึงครูบาอาจารย์ก่อนใช้ทุกครั้ง อย่าใช้กับผู้ที่มีเจ้าของเด็ดขาด วิชานี้แรงอาจย้อนเข้าตัว ใช้เพื่อเสริมเสน่ห์ เมตตา สร้างโอกาส ไม่ควรใช้หลอกลวง
เคล็ดลับเสริมพลัง สีผึ้งจะแรงมากในวันศุกร์หรือวันพระ ถ้าใช้ก่อนพูดต่อหน้าคนสำคัญ ให้จุดธูปห้าดอก อธิษฐานขอให้เกิดผลโดยไม่เบียดเบียน หากสมหวังให้ถวายน้ำอบ หมากพลู หรือดอกไม้หอม เป็นการขอบคุณครู
วิชานี้ไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของหลอกขาย แต่คือของจริงในโลกอาคม ที่ผ่านการทดสอบมาหลายชั่วคน หากคุณศรัทธา มีศีล และตั้งใจใช้ในทางเมตตา สีผึ้งจะเปิดประตูหัวใจของคนตรงหน้า ให้คุณได้อย่างน่าอัศจรรย์
ถ้าคุณอยากเรียนรู้วิชาโบราณแท้ๆ แบบลึกกว่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งไว้ เพราะครั้งหน้าเราจะพาไปเปิดวิชาลับที่แรงยิ่งกว่าคำว่าเสน่ห์ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ
หากคุณมีแนวคิดหรือเรื่องราวอาถรรพ์ที่น่าสนใจ อยากให้เรานำเสนอ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกับเราได้เลย และคะแนนคลิปนี้ คุณให้คนละกี่หัวใจดีครับ